สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ เพิ่งกลับถึงบ้านนะคะ เช้าตื่นขึ้น ก็ขับรถไปบ้านปู่บ้านย่านะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ เรียกได้ว่า อยู่แต่บนถนนจริงๆนะคะ อยู่แต่บนถนนจริงๆ เพราะว่า ออกจากหน้าบ้านไป ถึงปากซอยถนนใหญ่ ปกติจะเลี้ยวซ้าย ถนนปิด อยู่ๆเขาก็ปิดเฉยเลย เพราะว่าเลี้ยวซ้ายไปมันก็นิดเดียวนะคะ นิดเดียว ห้าสิบ เมตร เท่านั้นเอง มันก็จะเป็นอุโมงค์ที่สำหรับรถไฟ รถไฟจะวิ่งหลังบ้านเนี่ยนะคะ รถไฟเขาวิ่งแล้วเกิด คิดว่าอุโมงค์เนี่ยมันชำรุด คิดว่านะคะ เขาถึงได้ปิดกระตกระทันหัน ไม่ให้รถผ่านเลย เราก็ต้องวนรถกลับมา แล้วก็หา ทางวนไปหาบ้านโอมาโอป้า บ้านปู่บ้านย่า ซึ่งปกติ ขับแค่ห้านาทีก็ถึงบ้านปู่บ้านย่าแล้ว สี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวา เจอไฟแดงอีกเลี้ยวซ้ายถึงบ้านปู่บ้านย่า นี่ต้องวนไปนู้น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  แล้วถนนทำทุกที่ วันนี้ทำทุกที่ แล้วฝนตกทั้งวัน คนบ้านนี้นะคะ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะลงยังไง ถ้าโปรแกรมเขาทำงาน เขาก็ทำงานกันอย่างจริงจัง ตรงนี้แหละนะคะ ตรงนี้แหละนะคะ ที่อ้อย เห็นว่า ฝรั่ง เขาเป็นคนเอาจริงเอาจัง ไม่หลอกไม่แหละ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนการ ไม่มีอะไรมาขวางได้ ถ้าฉันบอกว่าถนนต้องเสร็จวันที่สิบห้า ฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะท่วม มันก็ต้องเสร็จวันที่สิบห้า แต่ก่อนเนี้ยเป๊ะๆนะคะ เดี๋ยวนี้ยังมียืดหยุ่นยืดหยุ่น <laughs> เดี๋ยวนี้นะคะ แต่ก่อนนะเคร่งมาก อ้อยจำได้กับที่ตัวเองเข้าทำงาน ไปทำงานที่ห้างครั้งแรก ภาษาก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ภาษาก็ไม่ค่อยเก่ง ค่อยๆเรียนรู้เอา เวลาพัก สิบห้า นาที อ้อยหยิบกระดาษ ดินสอเอาไปด้วย ไปยืนหน้า แต่ก่อนนี้นะคะ จะไปยืนหน้าเคาน์เตอร์ที่มันเป็น ที่ขายผักผลไม้ เอาผลไม้ก่อนด้วย เพราะผลไม้ขายดีมาก แล้วผลไม้ในยุโรปในเบลเยียม มันโคตรเยอะเลย <laughs> แล้วลูกมันก็คล้ายๆกัน แต่ชื่อมันแตกต่างกัน แต่เวลานั่งแคชเชียร์ ห้างอื่นเขาอาจจะมี กระดาษให้แบบง่ายๆ แล้วก็แค่สแกน หรือติ๊กติ๊กติ๊กหน้าจอของ Aldi ของถูก อุปกรณ์ถูก ใช้ทุกอย่างแบบ ถูกๆ เอาอย่างนี้กันละกัน พนักงานต้องจำเอาเอง อ้อยเข้าไปทำงานทีแรกไม่รู้เลยว่า เปริมแดงเปเปริมเหลืองเปริมเขียว แกสเซนบ้านนี้นะคะผลไม้มันโคตรเยอะเลยไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร แล้วเรียกอย่างเดียวไม่พอไม่รู้ชื่ออย่างเดียวไม่พอจำเบอร์ไม่ได้เราต้องจำเองในสมองนะคะเราต้องจำเองในสมองนะคะว่าอะไรมันเรียกอะไร เขามีสมุดให้จริงแต่ถ้าการหาสมุดก็คือ หามันไปเถอะเป็นชั่วโมงกว่าจะเจอ ใช่ไหมคะ มันจะมีรายชื่อมาให้ว่า ตัวอักษรตั้งแต่ A B C D E F G ไล่มาบ้านนี้ก็ R B C D A F K ไล่มานะคะ ถ้า R ก็อย่างเช่น Apple ขึ้นต้นด้วย R ก็หา R นะคะ Abrikot ก็ต้องหา Abrikot ตรงนี้แหละค่ะ อ้อยอะพักเบรกสิบห้านาที ปีแรกแทบไม่เคยพักเบรกวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็ถือปากกาถือดินสอกระดาษออกมาแต่ก่อนมันไม่มี อ้อยไม่มี เค เอส เอ็ม ที่แบบว่ามือถือที่แบบว่าถ่ายรูปฟึบเดี๋ยวไปดูที่บ้านมันไม่มีนะคะแต่ก่อนอ้อยจำได้ตอนเข้าทำงานห้างปีแรกอ้อยมีโนเกียรุ่นเก่า ที่เป็นตุ่ม ใช้โทรอย่างเดียวแล้วอ้อยก็ไม่เคยใช้โทรศัพท์มีเบอร์แฟนมีเบอร์ปู่บูเบอร์เบอร์ย่าจบ แล้วก็เบอร์ที่ทำงานถ้าป่วยโทรมาบอกแค่นั้นเองแล้วไม่เคยได้ใช้ ใช้จดเอา ต้องไปยืนจด ลูกไอ้นี่ยืนจ้องมันไอ้นี่เรียก abrikoot นะไอ้นี่เรียก เปริมเหลืองนะไอ้นี่เรียก passievruchten นะไอ้นี่เรียก watermeloen อันนี้เรียก meloen มันเยอะมากแล้วมันก็มีหลายชนิดมากๆแยกสาขากันไปจำไม่ได้แล้วก็ต้องไปจดผักต่ออีก ไปจดผักไปดู นะคะไม่ว่าจะเป็นแปรบรอกโคลี komkommer komkommer ก็คือแตงกวาแตงกวาก็มีทั้งแตงกวาธรรมดาแตงกวาบีโอนะคะ tomaat tomaat นี่ก็คือมะเขือเทศมะเขือเทศนี่มีเป็นร้อยสาขา ร้อยยี่ห้อแยกขนาดกันไป นะ kerstomaat tomaat เหลือง tomaat เปรี้ยว tomaat ขาว snoeptomaat tomaat ที่เป็นไม่มีจุก tomaat มีจุกเขียว ตรด tomaat มีเป็นแพ็คมีเป็นกิโลมีเป็นลูกโอ้ยบอกตรงๆว่าช่วงแรกนี่กลับไปบ้านเอาใบนั้นไปด้วยขอขอผู้จัดการสาขาไปเอาไปด้วยเข้าห้องน้ำอึ <laughs> ขอโทษนะคะก็เอาไปท่องอ่านแต่อันดับแรกอ้อยต้องศึกษาก่อนว่า ไอ้นี่มันเรียกอะไร จดด้วยตัว A B C จดด้วยตัวอะไรก่อน นั่นคือการทำการบ้านนะคะตอนนี้โอเคพอได้อยู่ทุกอย่างเหมือนกันนะคะแต่ก่อนยังมีแค่ผักและผลไม้ที่เราต้องจับเองเดี๋ยวนี้ น้ำ เครื่องดื่มโค้กแฟนต้าแต่ก่อนเอาดิไม่มีนะคะโค้กแฟนต้าจริงๆแต่ก่อนไม่มีนะคะยี่ห้ออะไรที่เป็น ยี่ห้อที่เขารู้จักกันทั่วโลกแต่ก่อน Aldi ไม่เอามาขายนะคะเพิ่งจะเอามาแค่ปีสองปีนี้นะคะแต่ก่อน Aldi ห้างอ้อยที่ทำงานจะมีแต่ยี่ห้อของบริษัทเราของห้างเราเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนี้มีมาต้องจำเลขที่เขาให้มาเยอะแยะมากมาย อย่างโค้กก็มีทั้งโค้กธรรมดา โค้กเซโร่โค้กไลท์ นะคะแล้วก็โค้กเซโร่ citroen เอ่อเลมอนแล้วก็ยังมีหนึ่งลิตรสองลิตรลิตรครึ่ง แล้วก็มีกระป๋องกระป๋องสามสิบสามเซนกระป๋องห้าสิบเซนกระป๋องอ๋อสารพัดอย่างและทุกอย่างเป็น number หมดเลย แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังมี bakkerij bakkerij ก็คือ อ่าเบเกอรี่ขนมปัง เราต้องอบขนมปังเองและขนมปังอ่ะมันไม่มีใส่ถุงที่สแกนได้เราต้องจำเอา ว่าขนมปังกลมๆที่บ้านนี้เขาเรียกว่าพิสุเร พิสุเรพิสุเรอะไรเนี่ยนะคะถ้าอ้อยพูดไม่ถูกขออภัยด้วยนะคะแล้วอ้อยก็ต้องจำเอาถ้าสีขาวลูกกลมเออเบอร์สองร้อยเจ็ดสิบนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะสองร้อยอ่ะสองเจ็ดศูนย์อ่ะถ้าเป็นสีเออสองเจ็ดสองถ้าเป็น เบรน สีน้ำตาลอ่ะสองแปดศูนย์ต้องจำหมดเลยนะคะแล้วมันมีเป็นโอ้ ยี่สิบสามสิบอย่างแล้วเดี๋ยวนี้ยังมีโดนัทโดนัทแบบ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่โดนัทแบบโรย ถั่วทุกอย่างเป็นเลขไปหมดเลยต้องจำเอาเองนะคะต้องใช้วิธีจำเอาเองและผลไม้ผักบ้านนี้เยอะมากอ้อยจำได้ เดือนแรกจำได้แค่ บรอกโคลีสามสิบสาม แตงกวายาวๆแตงกวาธรรมดานะคะพอแตงกวาแยกเป็นแตงกวาแตงกวาธรรมดากับแตงกวาแตงกวา ไบโอ บีโอ บีโอ ก็คือผลิตภัณฑ์ ผลไม้ผักที่เขาเรียกได้ว่าคุณภาพดีกว่าปลอดสารมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้อยอ้อยเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะราคามันแพงกว่าเยอะเลยนะคะแล้วก็พวก เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ปะคะว่าบรอกโคลีเป็นสามสามแล้วก็ แตงกวาเลขสาม <laughs> ที่จำนะคะที่อ้อยจำครั้งแรกได้นะคะแล้ววันนี้ไป ไปซื้อของ ที่ห้างวันนี้ขับรถไปกับปู่กับย่าไปฮอลแลนด์ ไปเดินห้างแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะแต่อยู่บนถนนวิ่งไปวิ่งกลับ ไปสามชั่วโมงกลับสามชั่วโมงวันหนึ่งหมดไปเพราะอะไรปกติมันวิ่งแค่สี่สิบนาทีแต่ทีนี้ถนนมันปิดหมดเลย มันทำถนนใหม่หมดเลยแทนที่จะวิ่งแค่สี่สิบนาทีต้องวิ่งอ้อมไปสองชั่วโมงวิ่งอ้อมกลับอีกสองชั่วโมง แล้วรถก็ติดเพราะทุกเส้นทางปิดถนนจากถนนหกสายเลนเอ่อสามเลนหกเลนนะคะมาเหลือเลนเดียวโอ้ยบอกตรงๆว่า โทรศัพท์ย่าแบตหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะดูว่าไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อเอาหลงวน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 เอาวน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 กันอยู่อย่างนี้ ตอนไปช็อปจริงๆกะว่าจะไปดูของที่ถูกกว่าที่เบลเยียม เพราะเขาบอกว่าของฮอลแลนด์มันจะถูกกว่าเบลเยียม ไม่มีเวลาที่จะดูเพราะเราไปสามชั่วโมงนี่มันเหนื่อยมากนั่งไปในรถอะแล้วเราไปหลงอะคำว่าหลงคือเส้นทางมันไปไม่ได้ที่เรารู้เส้นทาง เราต้องไปอ้อม เราต้องไปวนตาม แล้วก็ต้องหาว่าไปทางไหนไปทางไหน พอหลงก็วนกลับวนกลับนะคะแล้วมันก็หิวข้าวกลางวันกันมากๆด้วยนะคะ วันนี้งอมเรียกได้ว่างอมถามว่าได้ของถูกมาบ้างไหม ผักผลไม้ที่นู่นถูก เพราะเราไม่มีเวลาไปได้ดูอย่างอื่นนะคะ อ้อยไม่มีเวลาแล้วย่าแกไม่ไหวแล้วนะคะแกไม่ไหวแล้ว แล้วอ้อยก็ได้พวกผักที่ถูกมานะคะ อ้อยได้กระหล่ำดอกมาหัวเบ้อเร่อเลย ที่นี่ สองถึงสาม ยูโรต่อหัวนะคะ สอง ยูโรกว่าๆที่นู่น หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้า หนึ่งยูโรห้าสิบนะคะ อะไรที่ดูราคาที่อ้อยพอรู้ว่าเออมันถูกกว่าในร้านอ้อย อ้อยก็ซื้อมานะคะ ซื้อแต่ผักมา ซื้อได้แต่ผักมาแล้วก็ได้พวกแชมพูมานะคะ พวกแชมพูอย่างเช่นแชมพูสระผมอ้อยใช้ Head and Shoulder นะคะ คือป้องกันรังแคแล้วก็ป้องกันหนังศีรษะ เพราะอ้อยเป็นคนศีรษะแห้งนะคะ หนังศีรษะหัวเนี่ยแห้ง ใช้ยี่ห้ออื่นแล้วทำให้อ่ามันเป็นขุยเป็นรังแคแล้วก็แห้งคันตลอด ที่นี่ซื้อกระปุกหนึ่งนะคะ กระปุกเล็กนะคะ กระปุกเล็กนะคะของ Head and Shoulder มันก็เกือบ สี่ ยูโรแล้ว แล้วที่ฮอลแลนด์เขาช่วงนี้วันนี้นะคะ ช่วงอาทิตย์ปาสเนี่ยนะคะ ช่วงอาทิตย์อีสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าซื้อ สี่ แค่ สิบ ยูโร ถ้าซื้อขวดเดียว ห้ายูโรเก้าสิบเก้า ก็คือ หก ยูโร เราก็เอามาเลย สี่ ของอ้อย เออ ถูกหน่อย เพราะอ้อยเคยซื้อที่นี่กระปุกเดียวมันก็ สี่ แล้ว ถ้าซื้อ สอง กระปุกมันก็ แปด ยูโรแล้ว นี้ สิบ ยูโรได้ สี่ กระปุก โอเค อันนี้ถูกเอามาใช้ได้นะ อ้อยก็ซื้อมา แล้วก็ที่ฮอลแลนด์ร้านบางร้านสามารถซื้อยาที่เกี่ยวกับยาคลายเส้นแก้ปวดเส้นได้ เบลเยียมไม่มีขายนะคะ เบลเยียมต้องไปหาหมอ ต้องไปหาหมอและให้หมอออกใบมา แล้วทางเราก็ไปแต่ก่อนนี้จะต้องไปยื่นใบ เอาใบไปยื่นที่ที่ที่ร้านขายยา แต่เดี๋ยวนี้มันส่งตรงเลยทางคอมพิวเตอร์ ถ้ามียาอยู่เขาก็จะให้เรามา แต่ถ้าไม่มีเขาก็ต้องสั่งยานั้นให้เรา อ้อยก็ได้ยานั้นมาหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ยาพาราธรรมดา ซึ่งซื้อที่เบลเยียมยาพาราธรรมดา กล่องหนึ่งมันสิบสองยูโรที่นู่นขายแค่ไม่ถึงสามยูโรโอเคอ้อยไม่สนใจว่ายี่ห้อยาพารามันจะเป็นอะไรนะคะถ้ามันคือห้าร้อยกรัมหรือ หนึ่งกรัม ห้าร้อยมิลลิกรัมหรือหนึ่งกรัมอะไรที่มันหนักหน่อยก็คือหนึ่งกรัมใช่ไหมที่มันหนักหน่อยจำนวนจำนวนจำนวนตัวเนื้อยามันเยอะหน่อยอ้อยก็เอาอันนั้นยี่ห้ออะไรก็ช่างไม่สนใจ อ้อยไม่สนใจนะคะว่ามันจะเป็นยี่ห้ออะไรขอให้มันถูกกว่าเท่านั้นเองก็หิ้วมาหิ้วมาด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวกินปลา ระหว่างที่อ้อยไปที่ห้างทำไมถึงนึกได้ตอนระหว่างไปที่ห้างแล้วซื้อผักอยู่น้องเข้ามาถึงน้องเขาก็บอกไอ้นี่เรียกอะไรไอ้นี่เรียกอะไรไอ้นี่เรียกอะไรคือเขามาเรียนแล้วอ้อยก็นึกถึงตอนที่อ้อยทำงานใหม่ๆว่าต้องใช้ความพยายามต้องเรียนรู้อย่างมากอ้อยเคยหน้าด้านถามลูกค้านะคะระหว่างที่เราจะหาเลขหาว่าตัวนี้มันเรียกอะไรอ้อยถามเขาว่าฉันขอถามหน่อยเหอะฉันไม่รู้จักไอ้ผักอันเนี้ยมันชื่ออะไรเธอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่ามันสะกดด้วยตัว A หรือตัว E เพราะบ้านเนี้ย R กับ A E กับ E บางครั้งมันใช้เป็นเวลาเราออกเสียงมันตัวเดียวกันแต่เวลาเขียนมันเขียนคนละตัวเข้าใจปะคะอ้อยก็ถามเขาตรงๆแล้วอ้อยก็หยิบใบที่เป็นรายชื่อผักออกมานั่งดูเพราะอ้อยบอกว่าถ้าฉันหามันจะนานมากเดี๋ยวลูกค้าจะรอนานอ้อยก็บอกกับเขาเขาก็บอกว่าอันนี้เรียกขึ้นต้นด้วยตัว R R บ้านนี้ก็คือ A English นะคะ A ภาษาอังกฤษ R อะสมมติว่าเรียกว่า abricot เขาก็จะบอกว่าอันนี้ไงนี่ไง abricot อ้อยก็ต้องใส่รหัสลงไปว่า abricot รหัสอะไรสมมุติว่า abricot คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดอ้อยก็ต้องติ๊กที่คอมพิวเตอร์หนึ่งร้อยหกสิบแปด พอเราคือถึงเวลานั้นจริงๆสั่นไหมสั่นเหงื่อนี่แตกหมดเลยนะคะเวลานั่งแคชเชียร์เพราะว่าไม่ได้กลัวว่าอ้อยจะคิดเงินผิดแต่กลัวว่าเราจะไม่รู้ว่าอะไรแล้วก็มีลูกเอ่อไม่ใช่ลูกค้ามีพนักงานใหม่ๆที่มาหลังอ้อยแล้วเขาก็เป็นคนบ้านนี้นะคะ อายุก็น้อยกว่าเรานะคะเขามาแล้วเขาไม่ยอมถามไม่ใช่ทุกคนที่นี่จะรู้จักว่าอะไรคืออะไรเด็กผู้ชายบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอะไรเรียกว่ากะหล่ำดอกอะไรเรียกว่าที่เขาแยกไม่ได้คือมีหนึ่งคนนะคะเขามาถามอ้อยว่าอันไหนกะหล่ำดอกและอันไหนกะหล่ำปลีเขาถามอย่างเงี้ยอ้อยก็บอกว่ากะหล่ำดอกมันก็คือบลูมเหมือนดอกไม้กะหล่ำปลีมันก็ลื่นๆขาวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอธิบายพยายามอธิบายไม่ใช่เราคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้ คนบ้านนี้เขาก็ไม่รู้คนที่ไม่เคยเข้าครัวไม่เคยหยิบกับข้าวกับปลาเขาก็จะไม่รู้ เขามีนะคะคนที่มาสมัครงานหลังๆอ้อยแล้วโอเควันสองวันแรกเดือนแรกเขาอาจจะจับไม่ได้นะคะแต่ ทุกที่ที่ทำงานมีคนตรวจเรียกว่า control มาคอยดูบางครั้งมาใน ในในในรูปของ ลูกค้า บางครั้งมาวันหนึ่งสามรอบสี่รอบแต่เราไม่รู้ว่าเขาคือคนมา control งานเรา ตรวจทุกอย่างนะคะช่วงแรกๆสามเดือนแรกอ้อยต้องทดลองงานตรวจทุกอย่าง ลูกค้าที่ซื้อของบางครั้งอยู่ๆพอลูกค้าจ่ายตังค์เราเสร็จลูกค้าไปปุ๊บโดนดักหน้าประตูใครดักก็ไม่รู้อ้อยไม่รู้จักแล้วเขาก็ขอตรวจสินค้าทุกชิ้นที่อยู่ในรถว่าเราเช็คเงิน ให้เขาถูกไหม ผิดกี่ครั้งถ้าผิดเกินสามครั้งเขาไล่ออก ตัวอ้อยเองโดนสองรอบคือโดนเรื่องอาหารแมวกับหมา อ้อยเข้าใจว่าอาหารแมวไม่ว่าจะเป็นซอสเหลืองซอสแดงมันคือซอสเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน อ้อยก็นับไปเลยแปดกระปุกแต่จริงๆไม่ใช่เขาให้แยกซอส อันนั้นเขาก็พออนุโลมให้แต่พวกน้องๆใหม่ๆที่มาไม่รู้จักว่าบรูมโกนคือเอ่อ กระหล่ำดอกคืออะไรกระหล่ำปีคืออะไร ผ่านๆไปยกให้ลูกค้าไปเลยโดยไม่ได้ติ๊ก ไม่ได้คิดเงินเขา ถ้าเขาตรวจเจออย่างนั้นสามรอบเขาก็ไล่ออกเลยอ้อยจะไม่แบบนั้นอ้อยช้าหน่อยอ้อยซื่อบื้ออ้อยโง่แต่อ้อยถาม ถ้าอ้อยไม่รู้จริงๆ หัวหน้าอ่าหรือผู้จัดการสาขาบอกมาว่าถ้าไม่รู้จริงๆกดออดเรียกฉัน แล้วถามฉัน แต่ถ้าเราถามเขาปุ๊บอ้อยจะจำได้แล้วสมมุติว่าเดี๋ยวนี้มันมี ส้มเช้งเข้ามา แล้วส้มเช้งเนี่ย มันไม่เป็นลูกเออมันไม่เป็นถุงเป็นแพ็คมันเป็นลูกมา บางครั้งขายราคาเป็นลูกลูกละเท่านี้ยูโรบางครั้งขายเป็นกิโล อ้อยก็ต้องจำละอ่ะถ้าเป็นส้มเช้งเขียว เบอร์สี่สิบห้านะต้องชั่งกิโล ถ้าเป็นส้มเช้งแดง ขายเป็นลูก ถ้าเป็นลูกเบอร์เจ็ดสิบห้านะก็ต้องจำบางครั้งอ้อยก็จดเอาไว้แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายหน่อยเดี๋ยวนี้เราถ่ายรูปทุกอย่างไว้แล้วเราก็เอามาบ้านแล้วเราก็มาจดแล้วเราก็มาท่องเอาการเรียนรู้ในที่ทำงานไม่มีวันจบจบนะคะไม่มีวันบางครั้งก็ผิดบ้างพลาดบ้างแต่อะไรที่อ้อยไม่รู้ อ้อยยอมโง่ เป็นคนโง่ก่อนเพื่อที่จะไปถามคนที่รู้ เพราะฉะนั้นอ้อยก็เวลาทำงานหัวหน้างานจะไม่ค่อยได้ติอะไรมากมาย จะไม่ค่อยโดนอะไรมากมายนะคะน้องๆรุ่นหลังๆมาทำไมเขาถึงอยู่ได้ไม่นานเขาก็ถูกไล่ออกแต่คำว่าถูกไล่ออกนี่คือเขาเชิญออกแล้วเขาก็ จะให้ลาออกเองเพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสไปสมัครงานห้างอื่นๆได้ถ้าห้างไหนไล่คุณออก แล้วใบที่ไล่ออกบอกว่าไล่ออกเพราะความผิดนี้นี้นี้ห้างอื่นๆเขาก็จะไม่รับคุณเข้าทำงานแล้ว เขาจะถามก่อนเลยว่าจะเอายังไง ถ้ากลับมาลาออกเองก็จะได้ใบลาออกแบบว่าขอลาออกเองก็จะไม่เสียอะไรมากนะคะวันนี้ก็คุยถึงเรื่องการทำงานนิดๆหน่อยๆนะคะอาจจะไร้สาระบ้างแต่มันก็คือชีวิตที่ผ่านมาอ้อยก็นั่งนั่งนึกถึงเวลาเห็นน้องรุ่นใหม่ที่เขามาฝึกแล้วก็นึกมองตัวเองว่าเออเรายังผ่านมาได้ขนาดนั้นอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่รู้อ้อยก็จะหน้าด้านถามก็แล้วกันเพื่อที่เราจะได้รู้แล้วก็สู้กันต่อไปโอเคนะคะว่าจะคุยแป๊บเดียวเล่นซะยาวเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ